ฤดูกาลที่แล้ว ชื่อของวิคเตอร์ โยเคเรส คือหนึ่งในกองหน้าที่น่าเกรงขามที่สุดในโลกครับ เขาเบียดแย่งรางวัลรองเท้าทองคำยุโรป กับคีลิยัน เอ็มบัปเป้จนถึงวันสุดท้าย ทั้งที่เล่นอยู่ในลีกที่ถูกมองว่ามาตรฐานด้อยกว่า และบทพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ของเขา ก็คือการคว้าถ้วยเกอร์ด มุลเลอร์ในงานบัลลงดอร์ปี 2025 รางวัลที่มอบให้เพชฌฆาตที่คมที่สุดทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติ เขาทำให้โลกเห็นว่า เขาคือกองหน้าเบอร์ 9 แบบดั้งเดิมที่หาตัวจับยาก และนั่นคือเหตุผลที่อาร์เซนอลยอมทุ่มเงิน 65 ล้านยูโร ปาดหน้าแมนยูไนเต็ดเพื่อคว้าตัวเขามา หลายคนเชื่อว่านี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย ที่จะทำให้มิเกล อาร์เตต้าพาทีมไปถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกที่รอคอย แต่คำถามคือ วันนี้จิ๊กซอว์ชิ้นนั้นหายไปไหน เพราะวิคเตอร์ โยเคเรสที่เราเห็นในเอมิเรตสเตเดียมตอนนี้ แทบไม่เหลือเค้าโครงของเพชฌฆาตที่ถล่มประตูในแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลที่แล้วเลย จนเกิดคำถามที่แฟนบอลเริ่มกระซิบกันดังขึ้นเรื่อยๆว่า เกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ จริงอยู่ที่แฟนบอลบางส่วนตั้งแง่ตั้งแต่แรกว่า สไตล์ของเขาจะเข้ากับระบบของอาร์เซนอลไหม แต่ในฐานะกองหน้า ถ้าคุณยิงได้ ทุกอย่างจบครับ ทว่าความจริงมันช่างน่าผิดหวัง เขาทำได้เพียง 6 ประตู จากการลงเล่น 19 นัด และส่วนใหญ่ไม่ใช่ประตูที่โชว์คลาสอะไรเลย สถิตินี้บอกเราว่า เขาไม่ได้ยกระดับทีมให้สูงขึ้นกว่าปีที่แล้วเลยแม้แต่นิดเดียว จนคนเริ่มสงสัยว่า เงิน 65 ล้านยูโรนั้น คุ้มค่าจริงหรือเปล่า คุณอาจจะบอกว่าพรีเมียร์ลีกมันยากกว่าลีกโปรตุเกส และเขาต้องการเวลาปรับตัว แต่สำหรับกองหน้าวัย 27 ปี ในทีมที่ต้องการความสำเร็จเดี๋ยวนี้ ความอดทนมันไม่ได้มีมากขนาดนั้นครับ และสิ่งที่ทำให้แฟนบอลหงุดหงิด มันไม่ใช่แค่เรื่องยิงไม่ได้ แต่มันคือเรื่องของความมุ่งมั่นครับ ก่อนจะไปเจาะลึกสถิติที่น่าตกใจ ใครยังไม่ได้กดติดตามช่องของเรา ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ เรียบร้อยนะ โอเค กลับมาที่โยเคเรสครับ สิ่งหนึ่งที่น่าหายใจคือความพยายามในการลุ้นประตู เขาอยู่อันดับที่ 34 ของลีกในเรื่องการยิงเข้าเป้าฤดูกาลนี้ คือยิงเข้ากรอบไปแค่ 8 ครั้ง เพื่อให้เห็นภาพชัดนะครับจำนวนครั้งที่เขายิงเข้ากรอบ เท่ากับดานิเอล มูนอสที่เป็นวิงแบ็ก และถ้านับจำนวนการยิงทั้งหมด เขาอยู่อันดับที่ 45 ซึ่งน้อยกว่ากองหลังอย่างริคคาดิโอ คาลาฟิโอรีซะอีก ในฐานะกองหน้าตัวจริงของทีมอันดับหนึ่ง ถ้าคุณไม่หาจังหวะยิง คุณจะหวังให้บอลเข้าประตูได้ยังไง แฟนบอลอยากเห็นเขาป่วนในกรอบเขตโทษมากกว่านี้ ดูอย่างเออร์ลิง ฮาแลนด์สิครับ เขาเป็นดาวซัลโวและเป็นคนที่หาโอกาสยิงมากที่สุดในลีกด้วย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่มันคือความพยายามที่จะอยู่ในจุดที่ได้เปรียบเสมอ นอกจากจะไม่ค่อยยิงแล้ว การเคลื่อนที่ของโยเคเรสยังดูตื้อไปหมด เขาไม่วิ่งหาช่องให้เพื่อนจ่ายง่ายขึ้น โดยเฉพาะเวลาเจอทีมที่ถอยไปรับต่ำ เกมรุกอาร์เซนอลมักจะดูดีขึ้นเมื่อใช้มิเกลเมริโนลงมาเล่นแทนด้วยซ้ำ นักเตะสเปนคนนี้รู้ว่าจะใช้พื้นที่ว่างยังไง เชื่อไหมครับ 10 เกมที่เมริโนต้องขยับไปยืนสูง เขามีส่วนร่วมถึง 7 ประตู ซึ่งมากกว่าที่โยเคเรสทำได้ใน 19 เกมเสียอีก เมื่อกองกลางทำหน้าที่โจมตีได้ดีกว่ากองหน้า นั่นแหละครับคือปัญหาใหญ่ อีกเรื่องคือการสร้างสรรค์เกมครับ อาร์เซนอลเคยมีไคฮาแวร์ตซ์และกาเบรียลเชซุสที่เชื่อมเกมกับเพื่อนได้เนียนตา แต่โยเคเรสกลับดูเหมือนตัดขาดจากเพื่อนร่วมทีม เขาอยู่นอก 10 อันดับแรกทั้งในเรื่องการจ่ายบอลสำคัญ และการสร้างโอกาส ถ้าคุณยิงไม่ได้ คุณก็ควรช่วยทีมในด้านอื่น แต่เขาก็ยังทำได้ไม่ดีพอ แม้แต่ฮาแลนด์ที่คนชอบบอกว่ารอยิงอย่างเดียว ยังสร้างโอกาสสำคัญให้เพื่อนมากกว่าโยเคเรสถึง 3 เท่าในฤดูกาลนี้ และที่น่าประหลาดใจที่สุดคือเรื่องพละกำลังครับ ด้วยรูปร่างที่ใหญ่ยักษ์ เราคาดหวังจะเห็นเขาบดขยี้กองหลังเหมือนที่ฮาแลนด์ทำ แต่โยเคเรสมักจะถูกกองหลังรุมกินโต๊ะจนไปไม่เป็น เขาอยู่อันดับที่ 38 ของลีกในด้านการแย่งบอลบนลีน ชนะการดวลแค่ 36%เท่านั้น แม้แต่การดวลกลางอากาศที่เขาควรจะเด่นด้วยความสูง 6 ฟุต 2 แต่อัตราการชนะก็แค่ 39%ซึ่งน้อยกว่านักเตะอย่างเจาเปโดรที่ตัวเล็กกว่าด้วยซ้ำ สรุปแล้วโยเคเรสนำอะไรมาสู่ทีมในตอนนี้ ดวลบอลไม่เก่ง สร้างโอกาสให้เพื่อนไม่ได้ วิ่งหาช่องไม่ดี และที่สำคัญเขาก็ไม่ใช่ดาวซัลโวของทีมด้วยซ้ำไป เพราะจำนวนประตูของเขาตอนนี้เท่ากับกาเบรียลมาติเนลลี่แค่นั้นเอง ในวินาทีนี้นะครับ ผมว่าอาร์เซนอลอาจจะเล่นได้ไหลลื่นกว่า ถ้าใช้เชซุส หรือเลอันโดร ทรอสซาร์ดยืนหน้าเป้าไปก่อนจนกว่าฮาแวสจะกลับมา เราไม่ได้ทำคลิปนี้เพื่อโจมตีโยเคเรสนะครับ แต่เรากังวลจริงๆว่าเกิดอะไรขึ้น พรีเมียร์ลีกอาจจะยาก แต่เขาก็มีประสบการณ์ในอังกฤษกับทั้งสวอนซีและโคเวนทรีมาหลายปี หรือว่าระบบของอาร์เตต้ามัดตราสังความเก่งของเขาไว้ มันอธิบายยากเหมือนกรณีของอเล็กซานเดอร์ อีซัก ที่บางช่วงฟอร์มก็หายไปดื้อๆ หรืออย่างอูโก เอกิติเก้ที่ย้ายมาแล้วเปรี้ยงทันที แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าปัญหาของโยเคเรสคืออะไร หรือเขาต้องการเวลามากกว่านี้ ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้กับเราหน่อยนะครับ และถ้าชอบบทวิเคราะห์นี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่อง และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจาะลึกเพิ่มเติม ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ